ค่ะคุณผู้ชมคะกลับเข้ามาในรายการกันต่อนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเช่นเดิมนะคะในเพจ
ครับ
Facebook แล้วก็ YouTube พระเครื่องสุวรรณภูมิค่ะเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์แล้วก็ทีมงานด้วยนะคะ
ใช่ ครับผม
อาจารย์คะวันนี้เนี่ยมีอะไรมาโชว์คะ
วันนี้เป็นพระกริ่งนะครับ
พระกริ่ง
กริ่งรุ่นแรกแล้วก็รุ่นเดียวของหลวงพ่อสงฆ์
ค่ะ
วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยนะครับกริ่งรุ่นนี้ ชนวนมวลสารมาจากกริ่งชินบัญชรนะครับของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่แต่สร้างจำนวนน้อยกว่านะครับเพียงแค่999องค์
อืม ค่ะ
นะครับ
อืม
สร้างน้อยมากทองก้น ฝาครอบเนี่ยถ้าเป็นเนื้อทองคำนะครับอันนี้จะเป็นฝาอุดนะเนื้อนวะมี3เนื้อ
ค่ะ อ๋อมีสามเนื้ออ่ะ
มีเนื้อเดียวประทานโทษเนื้อเดียวนะครับมีเนื้อนวะแต่จะแบ่งแยกเป็นฝาอุดทองแดง ฝาครอบเงิน นะครับฝาครอบเงินก็จะคือจะมีตัวครอบด้านล่างแล้วก็จะเขียนไว้
อืม ค่ะ
ใต้ฐานนะถ้าเป็นเงินนะครับจะแกะไว้ใต้ฐานคำว่า กริ่งเจ้าฟ้า
อ๋อ
นะกริ่งเจ้าฟ้าหลวงพ่อสงฆ์แล้วก็ปีพศ
ค่ะ ค่ะ
นะครับส่วนถ้าเป็นก้นทองคำเนี่ยรู้สึกว่าจะตอกโค้ด วอแหวนสอสาลา2ตัวหรือไงเนี่ยถ้าเป็นก้นเป็นฝาครอบทองคำ
ค่ะ
นะครับปัจจุบันหาพบเจอได้ยากนะครับ
อืม
นะเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องเก๊เนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะเก๊เยอะมาก
อืม ค่ะ
หลวงพ่อสงฆ์นะครับเป็นพระปฏิบัตินะเป็นพระสายปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานท่านเป็นชาวชุมพรนะครับท่านเป็นชาวชุมพรเกิดเมื่อพุทธศักราช
ค่ะ
2433 นะครับเกิดเมื่อปี 3 มาบาง มรณภาพเมื่อปี 2526นะครับ
อืม ค่ะ
เครื่องรางของขลังพระเครื่องของหลวงปู่สงฆ์นั้นไม่ต้องพูดถึงนะครับอิทธิปาฏิหาริย์เนี่ยไล่ยาวกัน3วัน4วันไม่จบแน่นอนนะครับโดยเฉพาะยาเส้นของท่านอันนี้เป็นรูปหล่อนะครับหล่อโบราณรุ่นแรกนะเห็นไหม
ค่ะ อา ค่ะ
แต่ละอย่างแต่ละอย่างแพงนะครับองค์เป็นหมื่น
ยาเส้นของท่านทำอะไรนะอาจารย์
ยาเส้นเนี่ยมีคุณวิเศษนะครับท่านมักจะอมไว้ในปากแล้วก็มักจะคายแจกกับลูกศิษย์นะครับ
อืม อ๋อ ค่ะค่ะ
ใช้ทำน้ำมนต์ได้ทำอะไรได้หลายๆอย่างนะครับส่วนใหญ่เขาก็จะนำ
อืม
ไปเลี่ยม
อืม
นะจะนำไปเลี่ยมติดตัวก็มากกว่านะครับ
ค่ะ
ถือเป็นของวิเศษนะครับเนี่ยอย่างรูปหล่อโบราณเนี่ยองค์เป็นหมื่นนะครับอันนี้เนี่ยหลังยาเส้นเนี่ยเห็นไหม
อื้อฮือ อ๋อยาเส้นนะ
ใช่อันนี้เป็นรูปถ่ายนะครับรูปถ่ายอันนี้น่าจะเลี่ยมเดิมจากวัดเลยนะครับ
ค่ะ
ข้างหลังเป็นยาเส้นหลวงพ่อสงฆ์เนี่ยมีวาจาสิทธิ์นะครับ
ค่ะ
ไม่ธรรมดาเรียกว่าพูดคำไหนคำนั้นถ้าหลวงพ่อบอกว่าเอ้ยเองคอไม่ดีอย่างเงี้ย
อ๋อ เป็นไปตามนั้นเลยอา
ก็ต้อง มาหาหลวงพ่อนะครับ เรื่องไล่ผีไล่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ชาวบ้านในอดีตนะครับแถวแถวละแวกนั้นเนี่ย
ค่ะ
โอ้โจษจันกันเป็นแถวเลยนะครับแม้แต่สัตวุธ ปืนผาหน้าไม้อย่างเงี้ยชุมพรก็รู้อยู่นะครับชุมพร
ค่ะ
ประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรีในสมัยก่อนเนี่ยเมืองมือปืนเลย
ขึ้นชื่อเลยนะคะ อา
นะครับเรียกได้ว่าซุ้มมือปืนเพราะฉะนั้นแล้วนะครับวัตถุมงคลเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับกันปืนได้ตลอดเลย
ค่ะ อืม
อันนี้เป็นสรีระสังขารของหลวงพ่อ
อ๋อ
ใครขับรถผ่านไปผ่านมาแวะได้เลยวัดเจ้าฟ้าศาลาลอยวัดนี้หลวงปู่เป็นคนก่อตั้งขึ้นเองนะครับเมื่อครั้ง
ค่ะ อ๋อ
พอบวชเสร็จแล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็กราบลาอุปัชฌาย์นะครับกราบลาอุปัชฌาย์เพื่อจะ
อืม
แสวงหา พระอาจารย์ที่สอนวิปัสสนากรรมฐานนะครับเมื่อเรียนจนสำเร็จแล้วเนี่ยหลวงปู่ก็ธุดงค์จนมาเจอวัดล้างนะครับวัดล้างแห่งนี้เนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ได้ก่อตั้งขึ้นแล้วได้บำรุงเสนาสนะเนี่ยให้มีความเจริญ เหมือนปัจจุบัน
อ๋อ
นะครับ หลวงปู่ไม่ธรรมดา
ค่ะ
นะลูกศิษย์ลูกหาชาวกรุงเทพเนี่ยต่างให้ความเคารพศรัทธามากเลยนะครับ
เยอะเลย อืม
แต่ว่า <coughs> พระเครื่องของท่านเนี่ยบางอย่างยังอยู่หลักร้อยอยู่นะยังสามารถจับต้องได้พวกซีรีส์ท้ายๆก่อนปี26ประมาณเนี้ย
ค่ะ
พวกเหรียญพวกอะไรยังอยู่หลักร้อยหลักพันสามารถอ่านเอื้อมได้แต่ว่าถ้าเป็นซีรีส์1กว่าขึ้นไปข้างบนเนี่ย
ค่ะ
พวกรูปหล่อพวกเหรียญรุ่นแรกอันนั้นเป็นหมื่นนะครับ เนี่ยอันนี้ตอนหลวงปู่กำลังนั่ง ปลุกเสก
อืม
นะครับ สมัยก่อนเนี่ยทุกพิธีนะครับถ้าเป็นพิธีใหญ่ๆเนี่ยเขาเรียกว่ามวยหมู่
ค่ะ
เขาเรียกว่ามวยหมู่นะครับตั้งแต่ปี9กว่าเป็นต้นมาจะมีชื่อของหลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยเนี่ยไปร่วมพิธีพุทธาภิเษกนะครับไล่กันหลายๆพิธีเลยไล่ตั้งแต่25พุทธศตวรรษ พระพุทธชินราชนะครับ
อืม
ชินราชปี
ค่ะ
15อย่างเงี้ยพระพิธีใหญ่ๆนะครับหลวงพ่อจะได้รับนิมนต์เสมอ
อ
นะถ้าไม่เจ็บืป่วยไม่เจ็บป่วยไข้อะไรอย่างเงี้ยหลวงพ่อมาแน่นอนนะครับไม่ว่าจะอยู่ใกล้ไกลขึ้นเหนือลงใต้ไปอีสานไปตลอดไม่เคยขาดนะครับเขาเรียกได้ว่าใครนิมนต์เนี่ยไปหมด
ม ค่ะ อา ค่ะ
หลวงพ่อเนี่ยท่านเป็นคนไม่ถือเนื้อไม่ถือตัว
อ๋อ ค่ะ
คล้ายๆหลวงพ่อคูณ
อืม
ใครจะไปกราบก็ได้ไม่แบ่งชั้นวรรณะนะครับไม่ว่าเอ้ยอันนี้ลูกศิษย์ฉันมียศมีศักดิ์นู่นนี่นะไม่มีทุกคนเสมอภาคกันหมดนะครับนั่งรอ
ค่ะ อืม อื ม ท่านเมตตาหมด นะ
ใช่ท่านจะรับแขกเนี่ยจะรับช่วงเช้าช่วงแล้วก็ช่วงหลังเที่ยงมาแล้ว
ค่ะ
นะรับ2ช่วงนะหลังจากนั้นก็จะทำวัดปฏิบัตินะครับเรียกว่าสวดมนต์เย็นสวดมนต์เช้าสวดมนต์เย็นแล้วหลวงพ่อเนี่ยบิณฑบาตเป็นอยู่เป็นนิจ
อืม ค่ะ อ๋อ
เรียกได้ว่า ท่านจะมีเวลาให้มีเวลาโปรดลูกศิษย์
ค่ะ
นะเรียกได้ว่าเพราะบางคนเนี่ยเข้ามาไกลๆถูกไหม
ใช่
บางคนเนี่ยมาไกลๆมารอนแรมมาบางครั้งต้องนอนค้าง
อืม
เพื่อที่จะรอเจอหลวงพ่อหลวงพ่อไม่ถือเนื้อไม่ถือตัวรับแขกทุกวันนะครับจนวาระสุดท้ายเลย
อ๋อ โอ้โฮ ค่ะนะถึงว่าที่มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะมากๆเลยนะอาจารย์
นะ เยอะครับเยอะ นะพระเนี่ยมีหลายราคา
ค่ะ อืม
สามารถจับต้องได้แล้ว อาราธนาติดตัวได้ทุกรุ่นนะครับจำผมไว้นะ
อืมอาจารย์ ยังสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของอะไรนะคะยาเส้นใช่ไหม
ยาเส้น
ยาเส้นตอนนี้เนี่ย
เพราะ หลวงพ่อเขาเสกหมด
คงจะหายากมากๆแล้วแหละถูกไหมคะ
ใช่ใช่แบบรูปที่ขึ้นเมื่อกี้นะอันนั้นเป็นเลี่ยมเดิมจากวัด แล้วก็มีรูปถ่ายแปะข้างหน้าใช่ไหมแล้วก็มารูปกลมอันนั้นก็อันหนึ่งหลายพันนะ
อ๋อ ค่ะ โอ
ที่เป็น้รูปถ่ายกลมๆอันนี้อันหนึ่งก็ประมาณสัก 2,000 บวกลบ
ค่ะ
ถ้าเป็นรูปถ่ายแบบนี้นะครับ
อืม
อันนี้น่าจะอยู่ 3-4-5 พัน โดยประมาณ
ค่ะ
โดยประมาณนะ
มีกี่แบบนะคะอาจารย์ที่ออกมาหลายแบบนะ
โอ้มีหลายแบบครับมีหลายแบบมี ปี2กว่าก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ว่าพวกยาส่งยาเส้นเนี่ยเริ่มจะหมดไปละ
ค่ะ
นะเริ่มจะมีแต่ชุดแรกๆอันนี้น่าจะเป็นปี1กว่านะครับถ้าจำไม่ผิดนะ
อ๋อ เอาจริงๆใครเก็บไว้นี่คือแบบมีคุณค่ามากๆเลยนะคะ
ประมาณปี 1 กว่า ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
เรายังมีอยู่เนี่ย
นะ
อืม
อันนี้เป็นนี่บางคนก็เอามาอันนี้เป็นชานหมาก
อ๋ออันนี้ อ๋อชานหมาก
นะลูกอมยาฉุนนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ผสมกับพวกหมากเวลาหลวงปู่เคี้ยวอย่างเงี้ย
อืม โอ้โฮนะ
ปัจจุบันเนี่ย ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยหวง
<laughs> ไม่ให้ไม่ขาย
ใช่เนี่ยเลี่ยมอย่างเงี้ยเลี่ยมจากวัดแต่อย่าลืมว่าเก๊ก็มีนะ
แน่ๆแหละ อืม
แบบนี้เราต้องอ่านพลาสติกต้องอ่านมวลสารข้างในอ่านอะไรให้ดี
ต้องดูดีๆแหละ
นะครับใช่การเช่าหาเนี่ยต้อง
อ้าว
ผู้รู้เลย
อาจารย์ ถ้าเกิดเป็นรูปอย่างเงี้ยเนี่ยที่เห็นเนี่ยเราจะดูยังไงอะว่าเราต้องแกะพลาสติกดูไหม
ลูกอม ไม่ต้องครับไม่ต้องพวกนี้เขามีเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้ว
อ๋อมีเอกลักษณ์อยู่แล้วมีมวลสารอะไรที่เราต้องศึกษาเนาะ
งานเลี่ยม ใช่งานเลี่ยมแบบนี้เนี่ยผมว่ามีช่างไม่เกิน3คน
อ๋อ
3-4 คนจะเลี่ยมคล้ายๆกันสมัยก่อนเขาเลี่ยมโบราณ
ค่ะ
เลี่ยมแล้วก็เป็นแผ่นบางๆเป็นพลาสติกบางๆประกบกัน
อ๋อ
ประกบกันอย่างนี้แล้วก็จะเจาะห่วงแบบนี้นะครับ
ค่ะ
แต่ของเก๊เนี่ยรู้สึกว่ามันจะเร่งทำให้เก่า
อื
พลาสติกมันจะไม่ลานแบบนี้มันจะลานอีกแบบหนึ่งนะครับไปดูกริ่งกันเลยไล่กันมายาวพอสมควร
ม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
การพิจารณาพระกริ่งนะครับนะดูใบหน้าอันลำดับแรกเลยนะครับ
อันดับแรกนะคะเช่นเดิมค่ะ
ใช่ให้ดูใบหน้าเป็นหลักนะครับ
ค่ะ อาจารย์จะสอนประจำเลยบอกว่าอันดับแรกนี่ต้องดูใบหน้าเลยนะคะ
อันนี้ ไม่เหมือนเมื่อวาน
อืม
ไม่เหมือนวันก่อนนะครับ
ไม่เหมือนแต่ตาคล้ายตาเหมือนนะตาเหมือนนะ
ใช่ ตาคล้ายๆกันนะครับอันนี้พระพักตร์จะอ้วนหน่อย
หลวงปู่ทิมอะ
อันนี้พระพักตร์ค่อนข้างที่จะอ้วนนะครับน่าจะใหญ่กว่าหลวงปู่ทิมนิดนึง แต่หน้าไม่เหมือนกันนะ
ค่ะ
ปู่ทิมน่าจะออกแบบกลิ่งจีนนอกนะครับอันนี้เนี่ย ก็จำลองมาจากกลิ่งจีนเหมือนกันแต่ว่าพุทธลักษณะเนี่ย
อืม
พระพักตร์เนี่ยแก้มสองฝั่งเนี่ยจะอูมเห็นไหม
ค่ะ
จะอูมหน่อยนึงนะครับ จุดพิจารณานะครับจำหน้าก่อนนะจำพิมพ์จำหน้าจำจมูกจำคิ้วนะครับคิ้วยกขึ้น
ค่ะ
ตากรีดมีร่องตรงกลางนะครับเห็นไหมมีร่องตรงกลาง ปากนะครับปากค่อนข้างหนาใหญ่นะ
ค่ะ
แก้มประพักนะครับอวม อุ้ม ผิวนะครับผิวไม่ค่อยเรียบ
ค่ะ
หน้าผิวก็จะตก เขาเรียกว่าตกทรายเป็นมะละมะละมะละนะครับเม็ดประสกไม่ได้ตอกเห็นไหม
อื ม อืมไม่ตอก
เม็ดประสกไม่ได้ตอกนะครับ
มีช่องอะ
ใช่ใช่อันนี้ก็คือตอกในหุ่นแล้วไม่ได้มาตอกข้างนอก
ค่ะ ค่ะ
นะ จุดสำคัญนะครับเหมือนเดิมนะรอยประกบนะครับเนื่องจากว่า มีขี้ผึ้งนะมีขี้ผึ้งนะครับเนี่ยเราจะเห็นรอยเหลื่อมๆเนี่ยนะครับเป็นทางยาวเลย นี่รอยเหลื่อมๆประกบหน้าหลังนะครับเนี่ย รอยประกบบล็อกนะครับจะมีให้เห็นสองฝั่งเลย นะครับ
ด้านข้าง
นี่ด้านหน้าเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยรอยประกบหน้าหลังนะครับเหลื่อมๆกัน ปึ๊บเป็นเส้นตรง เม็ดประสกนะครับกลมคมชัดลึก
ค่ะ
กลมคมชัดลึกนะครับเวลาเราตะแคงข้างดูอย่างเงี้ยกลิ่งจะไม่ผอมเกร็งนะครับค่อนข้างที่จะอวบล่ำนะมองดูด้านข้างเนี่ยจะไม่ผอมไม่ฟีบไม่แบน นะครับนะ พวกสังวานนะครับสังวานก็มีความคมชัดลึกนะครับทุกจุดเลยนะผิวบอกอยู่แล้วว่าผิวเป็นผิวมะละนะครับนะ
ค่ะ อันนี้เนื้ออะไรนะคะอาจารย์
อันนี้เป็นเนื้อนวะมีเนื้อเดียวมีเนื้อนวะนะครับนวะโลหะ
เนื้อนวะ อา
น่าจะโรงงานเดียวกันนะน่าจะโรงงานเดียวกับหลวงปู่ทิม ตำหนิในพิมพ์ตำหนิในพิมพ์จุดที่ผมใช้ดูนะครับในบริเวณคอจะเป็นร่องลึกนะร่องลึกเป็นทางยาวเลย คอจะมีร่องนะครับบริเวณนี้จะจมลงไป
อืม
นะบริเวณลำคอนะครับอันนี้เป็นตำหนิในพิมพ์ด้านหน้านะส่วนอื่นๆนะครับดูความคมชัดลึกก่อนนะจุดตายจุดจ่ายตังมีแน่นอนมีทั้งโค้ดมีทั้งฝาอุดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วการพิจารณาไม่ยากนะครับของเก๊เก๊ห่าง
ค่ะ ค่ะ อา อ๋อ
นะเก๊ค่อนข้างห่างนะครับเนื่องจากว่าฝาอุดเนี่ย
ค่ะ
มันเล็ก
อ๋อ
<laughs> โค้ดมันก็เล็กมันถอดไม่ได้
ค่ะ
นะครับหม้อน้ำมนต์นะครับหม้อน้ำมนต์จะชะลูดชะลูดหน่อยนะครับมองดูแล้วเหมือนใบหอกนะ เหมือนใบหอกเวลาตะแคงข้างดูนะครับก็จะมีความอวบอุ้มนะ มือนะครับมือจะแตกต่างกันออกไปนะครับมือนิ้วจะทิ่มลง นะครับคมชัดลึกเป็นสันนะครับนะ
อืม
พวกเม็ดพวกนี้นะครับต้องคมนะครับ
ค่ะ
คมๆลึกๆเลย แป้ง ปูนนะครับพวกนี้ขาดไม่ได้เลยเนื่องจากว่า
ค่ะ
ปีหนึ่งกว่าไม่มีดินไทยแล้วนะครับช่างเขา เพื่อความรวดเร็วหลายๆอย่าง นะกรรมวิธีเวลานะครับเวลาเพราะฉะนั้นแล้วต้องใช้ปูนทนไฟบางองค์ก็จะมีคราบแป้งขาวๆเยอะนะครับบางองค์ก็มีมากมีน้อยแล้วแต่
อืม ค่ะ
นะถ้าช่างกระเทาะออกไม่หมดก็จะเจอเยอะๆหน่อยนะครับอันนี้ก็มีให้เห็นบ้างปะปลาย นะครับควรมีให้เห็นตามซอกนะครับไม่ว่าซอกใดซอกหนึ่งต้องมี
อืม ค่ะ
นะครับนิ้ว นิ้วเรียวนะครับนิ้วฝั่งนี้จะอวบใหญ่จะอ้วนหน่อยนะครับจะค่อนข้างที่จะอูมใหญ่เนี่ยเห็นไหม
อืม
นะแล้วฝั่งนี้แล้วจะเริ่มเรียวสองนิ้วนี้ติดกัน
เรียว ค่ะ
นะครับสองนิ้วนี้ติดกันมีร่องบางๆจะไม่ลึกนะครับแต่นิ้วสองนิ้วนี้จะเป็นร่องลึก
อืม
จะเป็นร่องลึกแล้ว ไอ้คู่แรกเนี่ย ติดกัน
ค่ะ
นะนิ้วติดกันจะมีร่องเล็กๆให้เห็นแค่นั้นเองเป็นหลุมยุบลงไปให้เห็นเล็กๆส่วนอีก2อันเนี่ย ลึกกว่านะครับ นิ้วใหญ่ๆอ้วนๆนะครับจำไว้ แข้งขาล่ำนะครับวงแขนก็ล่ำนะผิวมะละผิวมะกรูดจำไว้ให้แม่นนะครับเนี่ยนิ้วเท้าชัดเจน
อืม ค่ะ
นะ บางองค์นะครับจะมีการขัดแต่งนะแต่งตะไบบางทีมันมีเนื้อเลอะเนื้อเกินอะไรเงี้ยช่างเขาก็จะปัด กับหินเจีย
ค่ะ
นะปัดกับหินเจียนะครับบัวมองคล้ายเลข8นะครับดูคล้ายเลข8 แต่จะนูนสูงนะค่อนข้างที่จะนูนสูงนะครับบัวเห็นไหมตามซอกมีปูนทนไฟนะครับตามซอกจะมีปูนทนไฟติดอยู่บัวคล้ายๆเลข8บัวคว่ำบัวหงายนะครับ
อืม ค่ะ อืม
แต่แต่ละเม็ดแต่ละเม็ดนั้นใหญ่นะครับคมชัดลึกทุกเม็ดเลย นะ ด้านหลัง ด้านหลังนะครับดูเม็ดประสบก่อนนะเม็ดประสบคมชัดลึกนะครับ เนี่ยทุกเม็ดเลยเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ
ไม่ติดกันเนาะอาจารย์
ไม่ติดกันห่างกันนิดหน่อยนะครับ ไล่ลงไปนะครับเหมือนที่บอกพวกเม็ดอะไรพวกนี้
อืม
พวกสร้อยสังวาลนะครับมีความคมชัดลึกนะครับที่สำคัญผิวเนี่ยเอกลักษณ์เลยผิวจะยุบจะย่นเนี่ยผิวขรุขระขรุขระนะครับแต่ผิวตึงนะผิวตึงเพียงแต่ว่าเป็นผิวมะละแค่นั้นเองนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเป็นพระฉีด พระฉีดนะครับโค้ดเดี๋ยวจะมาพูดถึงทีหลัง
อืม ค่ะ
ตำหนิในพิมพ์นะครับด้านหลังส่วนใหญ่แล้วนะครับเท่าที่พบเจอมักจะปรากฏรอยยุบนะครับเนี่ยมักจะปรากฏรอยยุบ มองให้เห็นนะครับมองให้เห็นไม่ส่วนใดก็ส่วนหนึ่งนะจะเป็นรอยยุบเป็นทางยาวๆแบบเนี้ยเนี่ย รอยยุบลั่นเป็นทางยาวมองดูแล้วเหมือนแม่น้ำนะครับสายน้ำกำลังไหลอย่างเงี้ยต้องมีให้เห็นนะครับเนี่ยซ้ายบ้างขวาบ้างตรงไหนบ้างก็ดี
อืม
แต่ที่สำคัญนะครับบริเวณนี้จะมีตุ่มนูนอยู่ต้องมีทุกองค์นะครับ เนี่ย ตุ่มนูนบริเวณสะโพกด้านล่างเลยนะครับนี่ด้านล่างเลย นี่บริเวณนี้จะมีเนื้อนูนขึ้นมา1เม็ด2เม็ดเนี่ยแต่เนื้อนูนๆใหญ่ๆอย่างเงี้ยมีทุกองค์
อืม ค่ะ
นะครับมีทุกองค์ นี่ เม็ดนี้เลย
อ๋อ
ถ้าเป็น ครอบทองแดงกับครอบเงินประทานโทษกับครอบทองคำ
ค่ะ
จะเป็นฝาครอบนะครับเหมือนบัววิกตอเรียจะยกขึ้นสูงมาประมาณนี้นะครับจะครอบขึ้นมา เป็นฝาครอบแล้ว รู้สึกว่าใต้ฐานนี่เรียบสนิท นะเรียบสนิท เงินใช้แกะ คุณเคยเห็น คุณออยเคยเห็นเขาแกะป้ายชื่อไหมสมัยก่อน
ค่ะ เคยเห็นค่ะ
ป้ายชื่อข้าราชการนะเขาจะใช้ของมี
ค่ะจะเป็นร่องๆเนาะ
เขาจะใช้ของมีคมแกะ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 อย่างนั้น
ค่ะ
นะครับนะ ดูความคมชัดลึกเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวพาไปดูโค้ดกัน นะครับโค้ดมี2ตัวทองคำนะครับรู้สึกว่าจะต่อโค้ดวส2ตัวใต้ฐาน
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็มีโค้ดตัวนะวสนี่ย่อมาจากวัดเจ้าฟ้าศาลาลอย
อ๋อ
นะครับตัวย่อมาทีนี้ไปดูโค้ดชัดๆก่อนนะครับ ปึ๊บเขาให้ เอาให้เห็นกันจัดๆนะครับ
ค่ะ
โค้ดวส เราจะสังเกตเห็นว่าวอแหวนสอสลาเนี่ยค่อนข้างอวบใหญ่นะครับ
อ๋อ
เห็นไหมวสตัวหนังสือติดกันเลย โค้ดเป็นรูปเม็ดงานะครับเมื่อตอกลงไปแล้วก็จะมีเสี้ยนนะครับจะมีเสี้ยนอยู่ที่พื้น drop แสงลงนิดนึง เวลาเราลงกล้องส่องดูนะครับหางสอสารา เห็นไหมเพื่อนๆสังเกตเห็นหางสอสาราไหมครับ จะมีติ่งแหลมยื่นออกมา
อืม
อันนี้คือตำหนิในโค้ดนะจะมีติ่งแหลมยื่นออกมาฟึบนี่เห็นไหม ชัดๆเลยนะครับนี่เป็นเส้นเป็นทางยาวเลย หนึ่งเส้นนะครับจำไว้นะ
ค่ะ
แล้วบริเวณพื้นนะครับบริเวณพื้นก็ต้องมีเสี้ยนเหมือนกันจะมีเสี้ยนขนแมวเล็กๆนะครับเวลาเราลงกล้องจะมีเสี้ยนขนแมวเล็กๆตามพื้นตามสันขอบอย่างเงี้ยเวลาเราตะแคงดูเราจะเห็นรอยถาก
อืม ค่ะ
ของของมีคมนะครับเพราะฉะนั้นแล้วมันจะเป็นรอยถากเป็นซี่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 นะครับรอยโค้ดตอกลงไป เป็นส่วนสำคัญอย่าลืมนะครับสอศาลามีหางนี่ในโค้ดอันนี้มันเล็กมากนะครับ
อืม
ยังไม่เคยเห็นเก๊ตัวไหนถอดติดเลย
ค่ะ
นะครับแล้ว หัววอแหวน หัววอแหวนนะครับก็จะมีเสี้ยนเห็นไหมเนี่ยจะมีเสี้ยนขนแมวเล็กๆอยู่อันนี้เพียงแต่ตะกันมันบังแค่นั้นเอง
อื ม
คราบสนิมคราบอะไรมันบังผมไม่ได้ทำความสะอาด แม่น่าจะเอาคัตเติ้ลบัตชุบ น้ำอุ่นแล้วก็เช็ดเช็ดเช็ดหน่อย นะเพื่อจะได้เห็นชัดๆนะครับแต่จำไว้เสี้ยนต้องคมแบบนี้นะครับโค้ดเม็ดงาเสี้ยนฟึบคมเลย มาดูตัวนะ ตัวนะนะครับ
ค่ะ
ณอยู่ในวงกลมนะ อันนี้คือโค้ดณจะอยู่ในวงกลมนะครับเห็นไหมครับ
อืม
นะ
อืม
ในร่องของตัวนะนะครับในร่องของคำตัวนะเนี่ย
ค่ะ
อันนี้จะเป็นตัวหนังสือจมลงไปแต่เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับจะมีเสี้ยนขนแมวเล็กๆเนี่ย เต็มเลยเต็มร่องเลย
อืม
นะครับเต็มร่องตัวนะเลยนะครับนี่ เสี้ยนอยู่ในร่องไม่เว้นแม้กระทั่งนี่อันนี้ขอบนอกนะครับขอบวงกลมนอก นะขอบวงกลมนอกก็จะมีเสี้ยนขนแมวเล็กๆเหมือนกัน
ค่ะ
ต้องคมชัดลึกแบบนี้นะครับเห็นไหมเนี่ยเสี้ยนจะวิ่งตั้งขึ้น วิ่งเป็นแนวตั้งขึ้นนะครับ
อืมเก๊ทำติดไหมคะอาจารย์อย่างงี้
เก๊ไม่ติดหรอกครับมันเล็กมาก
อืม
มันเล็กแบบเวอร์ๆคมคมแบบ
เอางั้นอย่างงี้ถ้าเกิดว่าเราไปดูเนี่ยเราพุ่งเป้ามาที่ตรงนี้เลยได้ไหมคะ
จำพิมพ์ก่อน
จำพิมพ์ก่อนเลย
ดูพิมพ์ก่อนถ้าหน้าถูกก็ใช่นะครับหน้าถูกโค้ดถูกใช่เลย
ค่ะ
นะครับ ทีนี้ไปดูฝาอุดนะครับ ฝาอุดใต้ฐาน ปึ๊บ ฝาอุดใต้ฐานนะครับอันนี้มีส่วนสำคัญอย่างมากนะครับ ตัวหนังสือจำฟอนต์แม่นๆนะจำฟอนต์ตัวนะใต้ฐานให้แม่นๆนะครับ
ค่ะ
ปึ๊บ
อ๋อ
เห็นไหม
ค่ะชัดมากอาจารย์
นะอันนี้คือฝาอุดนะครับฝาอุด จำไว้นะครับตัวหนังสือมุมหักเห เนี่ยฟึบ ฟึบ ค่อนข้างที่จะแหลม
ค่ะ
นะค่อนข้างที่จะแหลมบริเวณนี้ก็จะเป็นเหลี่ยมเป็นฉากเห็นไหมครับตัวหนังสือเป็นแท่งนะครับเป็นแท่ง แต่การแกะบล็อกเนี่ยผมว่าเขาน่าจะแกะมือนะมันเลยเล็กใหญ่เล็กใหญ่ไม่เท่ากันอันนี้น่าจะแทงมือฝาอุดเนี่ยมีส่วนสำคัญมากเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่านะครับมีเสี้ยนอยู่เต็มไปหมดเลย
อืม
นะวิ่งเป็นแนวตั้งนะครับเสี้ยนวิ่งขึ้นเป็นแนวตั้งแล้วก็เสี้ยนเป็นวงเดือน
ค่ะ
เป็นรูปวงเดือนเล็กๆเล็กๆอยู่บริเวณด้านล่างนะครับ ตัวนะบริเวณหัวจะมีรอยแตกใหญ่ๆนิดนึง นะจะมีรอยแตกใหญ่ๆนะครับอันนี้เป็นจุดจ่ายตังค์นะ
อืม
จำไว้นะครับเป็นจุดจ่ายตังค์เลยด้านล่างนะครับด้านล่างก็จะมีเส้นขนแมว วิ่งลงมา ทิ่มลงมานะครับ ฝาอุดต้องเป็นตัวนี้นะครับต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นแล้วบริเวณสันฝาอุดเนี่ยนะครับจะมีรอยบี้แบนแล้วก็จะมี รอยบากเห็นไหมจะมีรอยบากรอบๆอยู่จะปรากฏมุมใดมุมหนึ่งนะครับมุมใดมุมหนึ่งแล้วแต่บางทีก็แบนตรงนี้มีรอยบากนะบางทีก็มาแบนฝั่งนี้ก็มีแล้วแต่การตอกนะครับแล้วแต่การตอกฝาลงไป
ค่ะ อืม ค่ะ
นะ ว่าช่างเขาจะย้ำตรงไหนนะที่สำคัญเสี้ยนจำไว้นะครับสิ่งที่เก๊ทำไม่ได้นั่นก็คือฟรอนต์ตัวหนังสือ นะเอกลักษณ์นะครับเอกลักษณ์นั่นก็คือ ตัวหนังสือจะซ้อนกันเป็นชั้น เห็นไหมครับ เวลาเราตะแคงข้างเนี่ย ตัวนะเนี่ยค่อนข้างยกสูงมากๆจะนูนสูงนะครับตัวนะเนี่ย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเวลาเราตะแคงข้างเราส่องไปตรงสันตัวหนังสือเนี่ย
จะเห็นอะไรคะ
พวกนี้ จะเป็นแบบขั้นบันได
อ๋อ
จะมีเส้นขั้นแบบเป็นขีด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 เป็นขั้นบันไดเลย
ค่ะ
นะครับเนี่ยเก๊มันไม่เป็นแบบนั้นเก๊มันถอดมามันจะตื้นกว่านี้
อืม
นะครับแล้ววงเดือนพวกอะไรอย่างเงี้ยมันติดยาก นะเสี้ยนตามพื้นตามอะไรอย่างเงี้ยมันติดยากนะครับจะเป็นรูปขั้นบันไดเลย พยายามซูมให้ชัดๆหน่อย พวกนี้ องค์หนึ่งเป็นหมื่นนะครับ
ค่ะ
นี่เห็นไหมเห็นชัดเจนเลย ว่า
อาจารย์สีมีผลไหมคะ
สีมีผลครับ
มีผลกับราคาไหม
มี
ถึงแม้ว่าเป็นแค่จุดนี้เหรอคะ
สีฝาอุดไม่เกี่ยว
อ๋อไม่เกี่ยวนะ
ดูสีขององค์พระเป็นหลักเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นขั้นบันได
อ๋อ
เวลาเราตะแคงดูจะเป็นขั้นบันไดมันจะเป็นขีดซ้อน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 กันจะมีเสี้ยนคมๆซ้อนกันอยู่ นะครับนี่รอบๆเลย ตามสัน
อืม
นะ ฝาอุดดูใกล้ๆเลยดูความคมชัดนะครับนี่ต้องคมชัดลึกแบบนี้นะ
ค่ะ
ฝาอุดมีเสี้ยนนะครับเห็นไหมครับ ไม่เว้นแม้กันใน ไอ้ฝาบนเนี่ยตัวกลมๆเนี่ยบล็อกมันเป็นอย่างนั้น นี่เห็นไหม เก๊ไม่คมแบบนี้นะครับจำไว้ฝาอุดเก๊ไม่คมแบบนี้
ค่ะ
นี่ดูรอยแตกนะครับ
อืมมีรอยแตกด้วย <chuckles>
ต้องเหมือนกันทุกองค์
อืม
รอยแตกที่ทิ่มขึ้นเนี่ยเสี้ยนจะวิ่งขวักไขว่ขวักไขว่ บริเวณตรงกลางตัวนะครับ บริเวณนี้จะมีหลุมยุบไป
อืม
นะจะมีหลุมยุบเทียบดูได้นะครับเนี่ย
ค่ะ
บริเวณเนี้ย จะยุบลงไปแล้วก็จะมีเส้นแตกวิ่งขึ้นมา เนี่ยแค่นี้ก็ซื้อได้แล้วนะครับ
อื ม
แล้ว ก้นจะเป็นแอ่งกระทะนะครับ เอ๊ะบอลมีภาพนิ่งไหม
ค่ะ
จะให้ดูใต้ฐานหน่อย รูปเต็มๆนะครับ
เดี๋ยวขอภาพนิ่งนะคะ
เห็นไหม
อ๋อเป็นแอ่งกระทะจริงๆด้วยน่ะ
ใช่เป็นแอ่งกระทะนะครับเวลาเรามองดูด้วยตาเปล่าทุกองค์นะครับทุกองค์ไอเนี่ยเนื้อนวะก้นอุดทองแดงเนี่ยผมผ่านมือมันไม่ต่ำกว่า
ค่ะ
30-40 องค์ นะครับเนื้อเงินเนี่ยเคยได้แค่องค์เดียว
อ๋อ
เงินก็มีน้อยนะครับมีอยู่12องค์ผมเคยได้แค่องค์เดียวใช่ทองคำมี9 องค์ทองคำเนี่ยไม่เคยได้นะครับฝาทองคำเนี่ยฝาครอบทองคำผมยังไม่เคยได้
ค่ะ อ๋อ 12องค์เองเหรอคะอาจารย์น้อยมากนะ โอ้ ค่ะ
นะครับอยากจะได้มากมีความปรารถนาที่อยากจะได้เนี่ยเห็นไหมเวลาเขาย้ำย้ำย้ำเนี่ยก้นจะเป็นแอ่งกระทะเขาเจาะสว่านก่อนเมื่อหล่อเสร็จแล้วเนี่ย มาทำการตกแต่งนิดๆหน่อยๆ
อืม
นะครับบางองค์ก็ปอกผิว
ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะใส่ฝา นะใส่ฝาแล้วก็ย้ำหมุดเพราะฉะนั้นแล้วจะเป็นแอ่งกระทะทุกองค์แล้วจะมีรอยคล้ายๆรอยตอกรอยอะไรอย่างเงี้ยถ้ามีรอยอย่างเงี้ยรอบๆข้างนะรอบๆฝาอุดอย่างเงี้ย
ค่ะ
แท้เลย
แท้เลยใช่ไหม
นะเป็นแอ่งกระทะอย่างเงี้ยแท้เลยเราต้องอ่านชิ้นงานให้ได้
อ๋อ อื
นะ
มอาจารย์อย่างงี้หลายคนถามว่าราคามันต่างกันมากไหมคะอาจารย์
ถ้าเป็นก้น ทองแดงแบบนี้เนี่ยฝาอุดทองแดงก็อยู่ประมาณหมื่นต้นๆใช่แต่ถ้าเป็นเงินเนี่ยรู้สึกว่า
ค่ะ หมื่นต้น
เกือบแสนนะ
ๆอืมราคาสูงนะ
น่าจะถึงแสนนะครับ
อืมอันนี้ก็
ฝาทองคำ
ค่ะ
เคยมีคนขายไป2 สุด 200,000 กว่าบาท
โอ้
250,000หรือไงเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เนี่ยใต้ฐานแบบนี้ ลึก จมลงไปนะครับเป็นแอ่งกระทะ
อืม
จ่ายตังค์ได้เลยฝาอุดมีเสี้ยน
ค่ะ อ๋อ
นะครับมีเสี้ยนตัวหนังสือเนี่ยซ้อนกันเป็นขั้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 น เนี่ย
อาจารย์แล้วสภาพของพระนี่ด้วยหรือเปล่า
ความคมชัด สภาพของพระ กลับมารูปเต็มหน่อย
อา
ถ้ากลับมารูปเต็มๆสภาพแบบนี้ก็เป็นหมื่นนะครับ
ค่ะ
นอกจากว่าบางองค์โดนสัมผัสนะครับโดนจับบ่อยๆ
ใช้งาน
ใช่ พวกนี้เวลาถ้าเราได้มารีบเลยรีบเลี่ยมเลย
ค่ะ
เลี่ยมพลาสติกเลย
อ๋อเลี่ยถ้าเลี่ยมปุ๊บนี่จะช่วยได้เลยใช่ไหมคะ
ช่วยได้เลยครับรักษาผิวเก็บผิวไว้นะครับ
อืม
ขอรูปเต็มกลิ่งอีกสักหน่อย
ค่ะ
จำใบหน้านะครับเพื่อนๆจำใบหน้าให้ดี จำสรีระจำแขนจำมือการวางมือวางไม้นะครับเห็นไหมครับหม้อน้ำมนต์นะแขนนิ้วที่มือที่วางพาดอยู่บนตักนะครับคล้ายๆคีม
อืม ค่ะ
นะคล้ายๆคีมจับนะครับจะหนีบแล้วก็ทิ่มตรงลงไป
อ๋อ ค่ะ
ส่วนที่สำคัญที่สุดฝาอุดโค้ดนะโค้ดเสี้ยนในโค้ด
อืม
แล้วก็วสหางสอสาราจะมีขีดนะครับ
ค่ะ
มันเล็กมากถอดยากมาก
อื
นะยาก
ม เส้นพระศกด้วยหรือเปล่าคะอาจารย์
เม็ดพระศกนี่ก็ต้องจำไว้นะครับ
เออเมพระศกอะ
ใช่เม็ดพระศกค่อนข้างสูงยกสูงแต่เป็นเม็ดนูนกลมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มองดูด้วยตาเปล่าลึก
อืม
นะลึกตะแคงข้างเห็นไหมครับว่าจะมีความล่ำ
อา
ไม่ผอมเกร็ง
ค่ะ
ส่วนใหญ่ตัวเก๊เนี่ยตัวเก๊ตัวเก่ามันห่างเยอะเนื่องจากว่าผ้ามันแบน
อืม
ผิวโลหะก็ไม่ได้แล้ว
ค่ะ
ผิวโลหะนี่มีส่วนสำคัญ
อื
ปีหนึ่งกว่าเนี่ยมวลสารแบบสุดยอดอยู่เลยนะครับคณะผู้จัดสร้างก็ไม่ธรรมดาโลหะทั้ง9เหมือนกันเรียกได้ว่าเต็มสูบอันนี้เป็นชนวนมวลสารเหลือจากการเทพระกริ่งชินบัญชรของหลวงปู่ทิม
ม อืม ค่ะ แต่รูปทรงสวยงามมากนะคะอาจารย์
สวยครับสวยคนละแบบสวยคนละแบบอันนี้
สวยงามเออ
แม่จีนนี่มันแยกเป็นหลายมณฑลเนาะ
<chuckles>
ใช่ศิลปะแต่ละศิลปะเนี่ยจะไม่เหมือนกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
แต่ละพื้นที่อะ
บางที่หน้าพระพักตร์เนี่ยพระพักตร์จะกลมนะครับบางเหมือนกริ่งกู่ทิมเนี่ยพระพักตร์ค่อนข้างที่จะออกเหลี่ยมๆนิดนึง
ค่ะ
อันนี้พระพักตร์กลม นะหน้าอวบอ้วนนะครับจำไว้มีแบบนี้ผิวมะละฝาอุดใช่โค้ดใช่
อืม
จ่ายตังค์ได้เลยพบเจอได้น้อยเกเยอะด้วยนะครับ
ค่ะ งั้นที่อาจารย์โชว์อยู่นี่คือสภาพประมาณไหนกี่เปอร์เซ็นต์คะอาจารย์
90
90ก็ถือว่าเยอะนะ
90% นะครับเนื่องจากว่า โดนสัมผัสมาบ้าง
อืม
นะครับ ไม่อยากให้เต็มร้อยเดี๋ยวเขาจะว่าเอ้ยพระมึงก็สวยอยู่วันยังค่ำ
ค่ะ <laughs>
<laughs> ไม่ใช่นะครับอันนี้เราให้แบบราคากลางๆเลย
อ้าวอาจารย์แล้วไม่รีบ
90
ไปเอาเข้ากรอบเหรอคะ เดี๋ยวจะเสียหายอ๋อเอามาไลฟ์สดก่อนนะคะมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน
ก็เอามาไลฟ์สดก่อนไงเดี๋ยวก็ต้องแกะอีก ใช่ เดี๋ยวจะเข้ากรอบแล้ว
ได้ชมความงดงาม อืม
นะ
นะเอาอันนี้ลักษณะการดูแตกต่างจากหลวงปู่ทิมเมื่อวันจันทร์ที่เราได้พูดถึงไหมคะ
แตกต่างอย่าลืมตำหนินะครับตรงสะโพกเนี่ยมันจะมีตุ่มนูนอยู่นะครับแล้วคอเนี่ย
อ๋อ
คอจะเป็นร่องลึกเป็นทางยาวนะครับเวลาเราส่องใต้คอเนี่ยต้องดูกับแดดบางอย่างต้องดูกับแดดนะครับพวกฝาอุดเนี่ยเก๊ห่างเยอะนะครับเก๊ไม่เหมือนเลย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นะถ้าไม่เข้าใจก็ส่งรูปถ่ายมาถามได้
ส่งรูปถ่ายมาได้นะคะ
นะผมไม่มีกั๊กไม่มีหวงหรอกครับเนื่องจากว่า
ไอ อ่า
ผมก็อยากให้เพื่อนส่งมาแล้วแท้ผมก็อยากซื้อ
อ่า
นะเรื่องของเรื่องก็คืออยากซื้ออันนี้ ID Line เบอร์โทรนะครับ
ค่ะ